สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปหลายวันคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าคะ วันนี้กลับมาแล้วนะคะ หยิบมาเล่าให้ฟังในวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นสังคมที่หลายๆคนกำลังเผชิญอยู่ค่ะ ทุกวันนี้นะคะ หลายคนมีชีวิตแบบเดือนชนเดือน ขาดสภาพคล่องทางการเงินเป็นจำนวนมาก จนต้องพึ่งพาการกู้เงินด่วน เพื่อนำมาหมุนเวียนและช่วยต่อชีวิตให้ดำรงอยู่ต่อได้นะคะ และอย่างที่หลายคนก็รู้ดีค่ะ ว่าวงการเงินกู้นี้เข้ามาแล้วคิดจะออกมันไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าดอกเบี้ยนั้นมันแพงมาก แต่ถ้าในเมื่อชีวิตมันถึงจุดที่ไร้ซึ่งทางเลือก วันนี้นะคะ Takky ก็อยากจะขอแนะนำแนวทางให้กับทุกท่านที่คิดจะกู้ได้เลือกแบบถูกกฎหมายค่ะ ต้องบอกแบบนี้นะคะเพื่อนๆว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังมีหลายๆคนเลยที่ยังคงเลือกที่จะกู้เงินแบบผิดๆกฎหมายอยู่ค่ะ บางคนนะคะเขาเลือกเพราะว่าไม่มีทางเลือกค่ะ แต่บางคนเขาเลือกเพราะว่าเขาไม่รู้ค่ะ หากวันนี้นะคะเราจะมีความรู้เพิ่มขึ้นอีกสักนิด เอาไว้บอกครอบครัวและคนใกล้ตัวของเราไม่ให้ตกเป็นเหยื่อนรกบนดินแบบนี้ ก็คงจะดีไม่น้อยค่ะ มาถึงจุดนี้นะคะ หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงยังมีคนที่เขาเลือกที่จะไม่กู้ในระบบอยู่ มีหลายสาเหตุค่ะ อาจจะด้วยคุณสมบัติในการขอกู้นั้นไม่ผ่าน เพราะส่วนใหญ่ในการขอสินเชื่อนะคะ เงินกู้เนี่ยจะต้องเป็นการขอกับทางธนาคาร ทางสถาบันการเงินเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ เรื่องของเงื่อนไขต่างๆ อาจจะมากหรือว่าน้อยเนี่ยก็แล้วแต่กำหนดเลยค่ะ บางคนนะคะเขากู้ไม่ได้ เพราะรายได้ไม่ถึง หรือว่าบางคนเครดิตไม่ดี ก็อาจจะทำให้กู้ไม่ผ่านค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การอนุมัติเงินกู้ของธนาคารนั้นก็มีขั้นตอนหลายกระบวนการ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เอกสารเยอะ อีกทั้งจะต้องลุ้นนะคะว่าวงเงินที่ได้รับอนุมัตินั้นได้เท่าไหร่ เรียกได้ว่าไม่ทันด่วนทันใจคนต้องรีบใช้เงินเลยล่ะค่ะ ทำให้หลายคนนะคะหันมาเลือกเงินกู้นอกระบบที่แปะอยู่ตามเสาไฟฟ้าบ้าง จากคนแนะนำบ้าง และแน่นอนนะคะว่าเขาก็มักจะใช้คำที่เป็นแรงจูงใจ ให้คนที่กำลังร้อนเงินได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นต้องการเงินก้อน เงินด่วนทันใจ วงเงินกู้สูง ดอกเบี้ยน้อย ไม่ต้องใช้คนค้ำ ไม่ต้องยื่นเอกสารเยอะ คุณผู้ฟังจับสังเกตอะไรได้ไหมคะ ไม่มีใครบอกว่าตัวเองเป็นเงินกู้นอกระบบ หรือว่าผิดกฎหมายเลยค่ะ แล้วคราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าวงการเงินกู้แบบไหนอย่าเข้าไปยุ่ง เงินกู้นอกระบบนี่แหละค่ะ ตัวดีเลยที่เราไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเลยนะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยนั้นมหาโหดมากจริงๆค่ะ นอกจากเงินกู้นอกระบบนะคะ ก็คือการกู้เงินกับแอปที่ผิดกฎหมายนี่แหละค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะเราจะได้ยินสินเชื่อเงินสดออนไลน์ แอปพลิเคชันเงินกู้เยอะมากขึ้นค่ะ แถมยังเข้าถึงตัวเราได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เข้าถึงทุกคนที่มีอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ เล่าให้เพื่อนๆฟังแบบนี้นะคะว่าแอปกู้เงินเหล่านี้เนี่ยมักจะแฝงอยู่กับแอปที่ถูกกฎหมายตาม Google Play Store หน้าตาดูน่าเชื่อถือมากเลยนะคะ หลายคนนะคะหลงเชื่อรีวิว แห่ดาวน์โหลด แห่สมัคร แต่ก็แปลกอย่างหนึ่งนะคะ แอปกู้เงินที่ผิดกฎหมายเนี่ย มักจะชอบให้โอนเงินเติมเกมก่อนค่ะ บางคนไม่รู้ก็หลงกลเข้าไปเต็มๆเลยค่ะ ถ้าจะบอกว่าเขาหลอกไม่ให้เงินเลยก็ไม่ใช่ เงินน่ะมันได้จริงค่ะคุณผู้ฟัง แต่เรื่องของความโกงของเขานี่แหละสิคะ ที่มันเจ็บปวดจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะกู้เงินสัก 3,000 บาท แต่เราได้เงินจริงๆจากเขานะคะ แค่ประมาณสัก 1,600 กว่าบาทเท่านั้นเอง โดยเขาบอกว่าเงินที่เขาหักเรานั้นเป็นการหักดอกเบี้ยออกไปก่อนเลยค่ะ เป็นไงคะ ถ้าคุณเจอแบบนี้คุณจะทำยังไง เงินกู้ได้มาก็ไม่เต็มจำนวน แถมยังโดนดอกเบี้ยสูงเกินกว่ากำหนดอีกต่างหาก และแถมพอคุณผิดนัดชำระขึ้นมาแล้วล่ะก็ คุณก็จะโดนทวงหนี้โหดเลยล่ะค่ะ ไม่ต่างจากแก๊งกู้เงินนอกระบบเลยนะคะ ดีไม่ดีนะคะ จะถูกโทรประจานไปยังเพื่อน คนรอบตัวจากบัญชีรายชื่อที่มีอยู่ในโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ เอาละถามว่าเขาเข้าถึงเบอร์โทรศัพท์มือถือของเพื่อนเราได้ยังไง ต้องบอกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ปกติแล้วเนี่ยการที่แอปพลิเคชันเนี่ยมันจะเข้าถึงข้อมูลของเรา เวลาเราโหลดอะไรมาก็แล้วแต่ เขาจะต้องเด้งขึ้นมาถามเราก่อนว่า ขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลในส่วนตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น และนี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ แอปพลิเคชันพวกนี้สามารถเข้าถึงรายชื่อเพื่อนๆในโทรศัพท์ของเราได้ ตั้งแต่ที่คุณกดยินยอมอนุญาตให้แอปพลิเคชันนี้สามารถเข้าถึงโทรศัพท์ของเราได้นั่นเองค่ะ พูดมาขนาดนี้แล้วบางคนอาจจะกลัวการกู้เงินกับแอปพลิเคชัน จะบอกแบบนี้ค่ะทุกคน การตัดสินใจกู้เงินผ่านแอปเนี่ย เราควรที่จะพิจารณาว่าใครเป็นผู้ให้บริการ มาจากสถาบันการเงินใด มีตัวตนจริงไหม และประเภทสินเชื่อเนี่ย มีการรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่างธนาคารแห่งประเทศไทยหรือไม่ เพราะส่วนใหญ่แล้วนะคะ สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ย เขาจะมีอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 28% ต่อปีค่ะ ส่วน Nano Finance หรือว่าเป็นสินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพ ภายใต้การกำกับอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 36% ต่อปี แล้วเวลาที่ได้เงินกู้ไม่ครบ ส่วนมากแล้วนะคะ เขาก็จะหักแค่อากรสแตมป์ไม่กี่บาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจ เพราะไม่เช่นนั้นจากที่เดือดร้อนเรื่องเงินอยู่แล้ว เจอแบบนี้เข้าไปอาจจะเหมือนตกนรกทั้งเป็นก็ได้ค่ะ คราวนี้เรามาบอกถึงคนที่พลาดไปแล้วทำยังไงดีหน่อยดีกว่าสำหรับใครนะคะที่พลาดไปแล้ว บอกเลยนะคะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เราจะต้องหาเงินมาคืนเขาทุกบาททุกสตางค์ค่ะ รีบหามาคืนให้เร็วที่สุด เพราะยิ่งช้าดอกเบี้ยก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ 2. หลังจากที่เรานะคะชำระหนี้นะคะคืนเขาไปแล้วทั้งหมดเนี่ยให้เปลี่ยนชื่อบัญชี Facebook Line หรือว่าเบอร์โทรที่ใช้กับแอปพลิเคชันนั้น เพื่อป้องกันการนำไปใช้หลอกลวงอื่นๆภายในภาคหน้า ข้อที่ 3 นะคะ กรณีที่เราเนี่ยผูกบัตรกับแอปพลิเคชันอะไรก็ตาม ให้ทำการอายัดบัตร เพราะว่าอาจจะถูกดูดเงินออกจากบัตรก็ได้ค่ะ และข้อสุดท้ายหากได้รับความเสียหาย สามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ 1599 ค่ะ Takky เชื่อว่าไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่งกับวงการเงินกู้อะไรแบบนี้ ถ้ามันไม่ถึงที่สุดของชีวิตแล้วจริงๆ Takky รู้ดีค่ะว่าการไม่มีเงินมันลำบากมากแค่ไหน ถ้าสิ่งที่คุณคิดที่จะกู้ มันมีความจำเป็น มันมีความสำคัญกับชีวิตของคุณจริงๆ อยากให้เลือกสถาบันที่เขาได้รับการรับรอง ตรวจสอบ เช็คชื่อได้ อ่านศึกษารายละเอียดก่อนกู้ให้ดีๆนะคะ ให้มั่นใจแล้วจริงๆ ว่าสามารถที่จะมีกำลังพอที่จะส่งเขาได้ ทุกคนกู้เงินเขามาแล้ว ก็ต้องคืนนะคะ เป็นหนี้ก็ต้องคืนนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ และทั้งหมดนี้คือหยิบมาเล่าให้ฟังค่ะ พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ